สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ประดิษฐ์ กับทีมงานครับมาสกลนคร เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มานั่งกินกาแฟบ้านผมครับ เดี๋ยววันนี้จะพาอาจารย์ประดิษฐ์ไปดูสถานที่เพื่อจะ renovate ใหม่หรือสร้างเป็นจุดแลนด์มาร์ค ของสกลนครอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาร่วม
ที่จะทำก็คือในส่วนของรั้วที่อยู่ด้านขวามือติดกับถนนหลัก
เริ่มดูสถานที่นะครับ
ตรงนี้เป็น ในส่วนของโครงการที่
ตรงนี้ เจ๊ก็บอกจะให้เป็นอะไรครับ
อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นฝั่งนี้อาจจะเป็น ร้านคาเฟ่
ตรงนี้เป็นคาเฟ่
ใช่ครับคาเฟ่แล้วก็เป็นที่จอดรถ
คาเฟ่ที่จอดรถ
แล้วก็เป็นร้านอาหารโซนร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ใช่ครับ แล้วก็มีเป็นสะพานเป็นทางเข้าไปถึงนู่นครับ ไปถึงอ่าต้นไม้หลังรีสอร์ทตรงนั้น
ต้นไม้หลังรีสอร์ท
นู่นนะครับนู่น
อ๋อไกลๆนู่นเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นทางเข้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แนวตรงวัวนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่ไอ้งัวงัวเขตเขตที่จะทำ ที่จะทำร้านอาหารกับอ่าคาเฟ่ และที่จอดรถครับ
ตรงนี้เป็นที่จอดรถตรงนี้คาเฟ่ตรงนี้ร้านอาหาร
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วก็ไอ้ทางเดินนี่เป็นทางเดินไป
อ่าเป็นทางรถครับ
อ๋อเป็นทางรถเป็นทางรถ
ใช่ใช่เพราะว่า โรงแรมโรงแรมข้างในรีสอร์ทข้างในเนี่ยจะจะ ไม่ให้รถวิ่งไปรถจอดที่นี่เลย เราจะมีรถรับส่ง
อ่า อ๋อ
ใช่รถรับส่งเข้าไป
ตรงนี้เป็นทางให้รถรับส่งพาเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้นักนักกว้างจากรั้วจนมาถึงถึงถึงริมที่จะทำโครงการนี้กี่กี่เมตรนะ พี่ดำ
อ่าน่าจะร้อยเมตรนะตรงนี้นะครับ
ร้อยเมตรแล้วก็ความความลึกอะครับ
อ่าร้อยเมตร ความลึกก็น่าจะร้อยเมตรตรงนี้ตรงนี้ไปนู่นตรงมุมมุมกำแพงนะครับต้นมะพร้าวครับ
อ๋อมุมรั้วที่มีต้นมะพร้าวสูงสูงลงตรงตรงนี้ใช่ไหมฮะที่มีรั้ว
ใช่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  ใช่ใช่ ใช่
รั้วกั้นขอบยาวถึงโน่นเลย
ครับยาวยาวมานี่ยาวมานี่แล้วก็ตัดเป็นทางน่าจะหกเมตรนะครับอันนี้ระยะทางนี้เจ๊เขายังตก ยังไม่คุยกันว่าเท่าไหร่นะครับ จานนี้พี่ชายครับ
สวัสดีครับ
พี่ชาย
สวัสดีครับ
ตะกี้เป็นไรงอแงนะครับ คนหรือรถงอแง
รถงอแงตะกี้
<laughs> ไม่ อย่าอย่าเมาก็แล้วกันบอกไม่ไม่ไปเนี่ยตัวนี้อาจารย์เขามาดูตรงนี้ก่อน
เฉยๆนะ
เนาะ
ไทยลงชาไทย
จาก จากตรงนี้อาจารย์ ใช่ก็คือ
โครงการแล้วก็ถนนก็คือ
ใช่
เอ่อเส้นที่อยู่ รอบนอก
จากมานี่ตรงมานี่
ที่มองไปด้านไกลๆ
ครับครับคือ คือง่ายๆว่าเราออกเราจอดรถแล้วก็
ดิ่งตรงมานี่เลย
ดิ่งตรงมานี่แล้วก็เพื่อจะ
เช็คอินหรือว่าไง
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นเช็คอินก็เดี๋ยวรถวิ่งเข้ารีสอร์ทเส้นนี้ คือมุมมุมตรงนี้ มุมตรงนี้ที่รถมาปุ๊บจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ หรืออาจารย์จะให้เป็นวงเวียนตรงนั้นก็ได้วงเวียนเพื่อจะให้ไปรีสอร์ทแล้วก็เข้ามา อ่าที่ที่
อ๋อ
ที่เที่ยวที่กินตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้คือแลนด์มาร์คตรงนี้
อ่าใช่แลนด์มาร์กตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้บริเวณนี้คือโซนแลนด์มาร์ค
ตรงนี้คือโซนแลนด์มาร์ค
อ่านี่คือโซนแลนด์มาร์ค <coughs> แล้วก็ มีร้าน อาหารกิน
มีร้านอาหาร
อ่า หรือจะเอามุมนี้มุมแล้วแต่คือให้อาจารย์ เลือกเอาครับ
ลองดีไซน์ดู
ครับครับ คือทุบออก
ตรงนี้ก็ถมหมดเลยพี่พี่ดำ
ไม่
หรือไม่ถม
เขาไม่อยากถมครับ
ไม่อยากถมใช่ไหมอ่าเราจะได้รู้พื้นที่ตรงนี้อันนี้เป็น
อ่าเขาไม่อยากถม อ่า ครับอาจารย์คือโซนโซนนี้เนี่ยเขาไม่อยากถม
อืม
ของนู้นอ่ะคือเรา รื้อบ้านรื้อบ้านออกเสร็จแล้ว เราอาจจะขุดต่อกันเลยก็ได้ ขุดเป็นเป็นบ่ออันเดียวกัน
อ่าจะจะจะทำบ่อเพิ่มกว้างขึ้นไปอีกก็ได้
ใช่แล้วถ้าถ้าอาจารย์ดีไซน์ออกเป็นร้านอาหารออกมาให้มันยื่นออกมา
อืม
ให้มันยื่นออกมา
อืมอืม
นะฮะ ให้มันยื่นออกมาแล้วก็ไปทำมัน รายได้ก็อยู่ที่อาจารย์แล้วทีเนี้ย
อืมอืมอืม
<laughs>
ตรงนี้น่าน่าจะให้ กว้างมากขึ้นนะ
อาจารย์
คือเอาเดิมที่มีอยู่แล้ว เพิ่มฟังเพิ่มเพิ่ม ไอประโยชน์ใช้สอยลงไปไม่ว่าจะเป็นส่วนของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จะแล้วว่าจะปั้นรูปพ่อให้
ครับ ครับก็คือ อาจารย์อาจารย์สามารถ ลงในไลน์กลุ่มได้เลยเจเขาอ่านทุกวัน
อ่า
พอผม
อืม
คือ
แจ้งแจ้งเจแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
museum อยู่ในตัว
ครับ
เอ่อมีติดแขวนรูป reproduct อะไรเงี้ย
อืม
อ่าจุดที่สามคือ
จุดที่สาม
จุดที่สามก็คือตรงนี้ อ่า คือโซนโซนตัวนี้กับโซนนี้โซนเดียวกัน โซนเดียวกัน
เชื่อมต่อกับ จุดที่สองที่
อ่าอ่ารีสอร์ทรีสอร์ทนี่ก็คือกั้นเป็นโซนที่สองครับ คือนี่เขาปิด ระหว่างอ่าสระว่ายน้ำกับรีสอร์ท
รีสอร์ทสระว่ายน้ำ
อ่า
อืม
อ่าตรงนี้
หนึ่ง
museum
อ่าครับ
ส่วนด้านหน้าก็คือส่วนของ parking
อันนั้น อ่าคาเฟ่ที่จอดรถ
คาเฟ่
ร้านร้านอาหาร
อ่า
ร้านอาหารอ่ามีสองที่นะครับกินข้างในข้างนอก
อืม
แล้วตรงตรงนี้เหมาะจะเป็นร้านด้วยนะตรงนี้อ่า
ใช่ครับใช่ใช่ครับคือเข้ามาแล้วไม่ต้องไม่ต้องเดินกลับไปกินข้างนอกเพราะมันจะเหนื่อย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ครับ